ข้างในเหมือนกันดีครับ
เป็น AC ครับผม ที่มันตั้งค่าได้จริงๆก็จะเป็นตัว รถก็คือพวกกุญแจเข้าใกล้ตัวรถมันก็จะเปิดแล้วปลดล็อกล็อกพวกนี้
อืม
ที่มีคือไม่ได้เปิดไว้
ขนมกา
แล้วก็ไฟเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ
ขนมกา
พวกนี้ ปรับอากาศก็
แม่ขนมกาแม่
เราจะไป กลับรถตรงหน้าเซ็นทรัลวิลเลจตรงทางเข้าสนามบินสุวรรณภูมินะครับแล้วก็ย้อนกลับมาที่เดิมครับ
อ่ะโอเค
พี่ขายเนต้าด้วยเหรอพี่
อะไรครับผม
เนต้า
เนต้าเปล่าไม่อ๋อใช่ครับแต่ว่าเป็นอีกโชว์รูมหนึ่งอยู่ตรงปากน้ำครับผม wall charge มันปล่อย ตัวรถมันรับได้แค่ 3.3 กิโลวัตต์ wall charge ที่ขายกันมันรับ มันปล่อยที่ 7 เพราะฉะนั้นซื้อ wall charge มาปล่อย 7 ให้ตรงสายเคลื่อนที่เลย เพราะสายเคลื่อนที่มันรับ มามันปล่อยสูงสุดที่ผมดูมามันประมาณ 3 กิโลวัตต์
ก็คือซื้อรถเน้นวิ่งระยะไกล
ใช่ครับตามคอนเซ็ปต์นะครับเป็น city car จริงๆครับผม
ๆค่ะ
วิ่งเลนกลางปลอดภัยครับ